ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Channel Sammy Story นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัว Galaxy S10 Plus นะคะ หลังจากที่ได้ทำคลิปรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่บอกสเปคเนาะ แล้วก็เล่าคร่าวๆว่ามันน่าใช้ยังไงในปี 2024 นะคะ คลิปนี้ก็จะมาทำรีวิวหลังการใช้งานนะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ซึ่งจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าในปี 2024 แล้ว หลังจากที่ได้ลองใช้งานมานะคะ Samsung Galaxy S10 Plus ยังน่าใช้ไหมเป็นยังไงบ้างนะคะ เราได้ไปซื้อเคสมาใหม่แล้วนะคะ ซื้อเป็นเคสใสของ King Kong แบบนี้ก็ยังมีขายอยู่นะคะ ส่วนตัวคือชอบเคสที่เว้นโมดูลกล้องแบบทั้งแถบแบบนี้เลยนะคะ มันทำให้เราแบบเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายมากๆนะคะ เวลามีฝุ่นมีอะไรก็ใช้ผ้าเช็ดอย่างนี้เลยนะคะ หลังจากการใช้งานนะคะมาประมาณ 2 อาทิตย์นะ จะบอกว่าต้องเล่าอย่างนี้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะหาซื้อน้องมาคือเราเคยดูรุ่นเนี้ยไว้นานมากตั้งแต่ก่อนที่เราจะซื้อ Samsung Galaxy Note 10 Plus มาลองใช้ด้วยซ้ำก็คือมันเป็นรุ่นที่แบบมันเป็นรุ่นที่น่าใช้อะแต่พอเราดูใน Marketplace หรือดูรีวิวต่างๆ เรามองว่าเฮ้ยมันเก่ามากเลยนะ รุ่นเนี้ยมันดูเป็นรุ่นที่เก่ามากดีไซน์อะไรก็ยังดูแบบเอาง่ายๆคือมันสวยแต่ว่ามันดีไซน์บางส่วนบางอย่างมันก็ยังดูโบราณอยู่เนาะอย่างเช่นแบบการจัดวางกล้องอะไรเงี้ยหน้าจออะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบชั่งใจอยู่หลายครั้งนะคะ ในการจะซื้อมาลองใช้คือ กลัวมันเก่าเกินไปเทคโนโลยีต่างๆ มันยังจะสามารถที่จะใช้งานได้ดีอยู่ไหม แต่พอได้ลองมาซื้อใช้จริงๆก็คือมันยังลื่นแล้วมันยังใช้ดีมากจนแบบเรามานั่งงงเฮ้ยมันไม่ใช่แค่ iPhone นะที่ใช้งานได้หลายปี Samsung ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะคะในปี 2024 แม้ว่าน้องเขาจะออกมาหลายปีแล้วแต่แบบมันยังลื่นอยู่เลยเนาะด้วยขนาดหน้าจอของมันแล้วก็น้ำหนักอะไรเงี้ยคือทำออกมาพอดีมากนะคะ ตัวนี้จอจะอยู่ที่ประมาณ 6.4 นิ้วเนาะก็ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วยังเป็นจอโค้งอยู่ สิ่งที่อึ้งก็คือเห็นไหมว่าสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจออ่ะมันทำได้ง่ายมากนะคะ แล้วก็มีสแกนหน้ามาให้ด้วยตัวนี้นะคะ ลำโพงคู่อีกอย่างก็คือหน้าจอของเขาค่ะสีมันยังดูสดใสงดงามอยู่เลย แล้วก็ไม่มีตำหนิเลยนะ เครื่องที่เราได้มาก็คือ ไม่ burn ไม่ bright อะไรเลยนะคะ ยังถ่ายอะไรได้แบบลื่นๆอยู่เลยอะลื่นจนเรางงว่าเฮ้ยมัน 60 เฮิร์ตซ์จริงเหรอทำไมมันยังใช้งานได้ลื่นมากเลยค่ะ อีกอย่างนะกล้องถ่ายรูปของเขาก็คือมันเป็นกล้องที่แบบมีคุณภาพมากเมื่อเทียบกับ Android ที่ออกมาในเรทราคานี้ที่เป็นเครื่องใหม่ในปัจจุบันนะ เรามองว่าตัวนี้ยังทำได้ดีกว่าเนาะเราเคยจับ Galaxy A05 อะไรประมาณเนี้ยรู้สึกว่าตอนนี้จะเป็น A06 อะเนาะรุ่นล่างสุดของ Samsung เรามองว่ากล้องก็ทำได้ดี แต่ตัวนี้จะมีกิมมิคแบบต่างๆ ที่ยังคงเป็นความแบบรุ่นท็อปอยู่นะคะ คือถ่ายออกมาแล้วมันทำงานง่ายเห็นไหมกดก็คือติดเลย แล้วมีเลนส์ซูมมาให้ที่เป็น Optical Zoom ถึง 2 เท่า เห็นไหมว่าแกมันออกมาหลายปีแล้วการเบลอการโฟกัสอะไรอย่างเงี้ย คือยังทำได้ดีอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบงงมาก เรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ที่เราชอบเลยหลังจากที่ใช้งานก็คือ Duo App ของเขานะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้ Facebook Messenger Line ได้ 2 Account เลยนะคะ แต่ว่าเครื่องนี้ก็เพิ่งจะย้าย Line ออกจากเครื่องนี้นะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ได้ลองใช้เป็นเครื่องหลักจริงๆ ถามว่าไหวไหมไหว แต่ก็จะติดปัญหาในเรื่องของ แบตเตอรี่นะคะ ที่ไม่สามารถใช้งานครบวันได้ วันหนึ่งชาร์จ อาจจะ 3-4 ครั้งได้เลยเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนแบบใช้งานมือถือคือโหดมาก เล่นทั้งวี่ทั้งวันจริงๆนะคะ จะทำให้ แบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะหมดเร็วนิดนึงเนาะ เนื่องจากออกมาหลายปีด้วย แล้วก็ มิลลิแอมแบตสมัยก่อนอาจจะไม่ได้เยอะเท่าปัจจุบันนะคะ แต่เห็นไหมว่าถ่ายฟีด YouTube TikTok ดูหนังอะไรเงี้ย คือทำงานได้ดีมากนะคะ เล่นได้ทุกแอปเลย โหลดแอปพลิเคชันได้หมดเลยนะคะ ลำโพงก็ไม่แตกเนาะ มันลื่นจนเรางงว่าแกใส่มา 90 เฮิร์ตซ์หรือเปล่าเนี่ย แล้วแกไม่ได้บอกสเปกอะทำไมมันลื่น คือเราใช้จอของ iPhone นะคะ ที่เป็น 120 เฮิร์ตซ์ แต่เราใช้ 2 เครื่องคู่กับรุ่นนี้ใช่ไหม แต่เรารู้สึกว่าเราสามารถที่จะสลับมาใช้แล้วไม่ปวดตาเลย ไม่เหมือนที่เราเคยสลับจาก iPhone 120 เฮิร์ตซ์ แล้วมาจอ 60 เฮิร์ตซ์ อันนั้นคือ มันจะรู้สึกได้แล้วมันจะมีปวดตา แต่อันนี้คือเราสลับการใช้งาน 2 เครื่อง ทั้งวันระหว่างวันได้แบบไม่รู้สึกตะขิดตะขวางอะไรเลยนะคะ ก็ จอลื่นมากและจอสวยมากนะคะ รุ่นนี้เนื่องจากว่าออกมาหลายปีแล้วเนาะ เมื่อเทียบกับ Note 10 Plus เราก็จะมีข้อติอยู่ ไม่กี่อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัวนี้จะไม่มีปากกามาให้ แล้วก็ตัวนี้จะขอบจอหนากว่านะคะ ตัวนี้จะจอเล็กกว่านะคะ แต่ใดๆคือทั้งคู่เป็นจอโค้งเหมือนกันทำให้เรารู้สึกว่า ดีไซน์ก็ยังโอเคอยู่นะคะ จะเห็นได้เลยว่าขอบจอทั้งบนทั้งล่างนะคะ หนากว่าตัว Note 10 Plus ที่เคยรีวิวไปแบบที่ได้รับกระแสตอบรับดีมากว่าคนมาการันตีเลยว่า Note 10 ใช้ดีจริง ก็เลยวันนี้ก็เลยได้ถือโอกาสนะคะ มาเล่าประสบการณ์ S10 Plus บ้างเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ส่วนกล้องหน้า 2 ตัวนะคะ แทบจะไม่รู้สึกเลยว่ามีกล้องอยู่บริเวณนี้นะ แล้วก็ไม่ได้ใช้งานแบบคุ้มอะไรขนาดนั้นนะ ไม่รู้ว่าทำไมต้องมี 2 ตัวเหมือนกัน ก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าในปัจจุบัน เขาถึงได้ตัดกล้องออก เหลือกล้องหน้าแค่ตัวเดียวนะคะ ส่วนปุ่มที่มีมาให้ตรงเนี้ยไม่ได้ใช้เลยนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามันคืออะไรเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนตัวชอบมาก ชอบสแกนนิ้วมาก เดี๋ยวสแกนนิ้ว ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สแกนนิ้วเร็วไม่พอนะ หน้าจอมี Always on Display ด้วยนะ ก็คือหน้าจอที่แบบว่าสว่างตลอดเวลานะทำให้เราสามารถที่จะ ดูนาฬิกาได้ตลอดเวลาเลยเนาะ ใครต้องแบบทำงานแข่งกับเวลาอะไรเงี้ย คือการมีหน้าจอ Always on Display ก็คือดีมากนะคะ เหมือนเราก็คือเรามองตลอดเลยว่ามันกี่โมงแล้ว เราจะต้องออกไปทำงานได้หรือยังอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นฟังก์ชันล้ำๆที่ใน iPhone หลายๆ รุ่นในปัจจุบันยังไม่มีนะคะ มีเฉพาะในรุ่น Pro ที่เป็น 14 Pro ขึ้นไปเท่านั้นเองเนาะ รุ่นธรรมดาก็ยังไม่ได้ให้มานะคะ การโหลดเว็บไซต์นะคะ หรือการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตก็คือยังทำได้เร็วมากๆเนาะ ไม่ว่าจะโหลดไถฟีดใน Facebook TikTok อะไรต่างๆ ก็คือไม่ได้มีปัญหาเลยในปี 2024 นี้นะคะ การใช้งานทั่วไปสบายมาก การเล่นโซเชียลนะคะ การดูหนังฟังเพลง Entertainment คือสบายๆ ส่วน เล่นเกมช่องของเราไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะคะ อาจจะต้องไปหาดูช่องอื่นเนาะ เราก็จะมี test ในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเป็นหลักนะคะ เพราะเราเป็น user ทั่วไปเรามองว่าตัวนี้มันให้ประสบการณ์ที่ค่อนข้างที่จะว้าวเนาะ เพราะว่าออกมาหลายปีมาก ส่วนข้อเสียที่เกลียดมากๆ ก็จะมีในเรื่องของจอโค้งนะคะ พอเราแบบไปติดฟิล์มมาแล้วมันก็จะโดนดันฟิล์มตรงขอบข้างอย่างเงี้ย เพราะว่าจอมันเข้ามาถึงโค้งเลยเห็นไหมว่า พอเจออย่างเงี้ยเรานอยเราไม่อยากใช้ต่อแล้วนะ ของเราก็คือโทรศัพท์เราอะต้องมีฟิล์มที่เรียบร้อยตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็คือเป็นจุดพิจารณาที่เราไม่ชอบเลยในเรื่องของจอโค้งเนาะ หรือว่าเราอาจจะซื้อเคสไม่เหมาะกับน้องเขาก็ได้ แต่มันก็คือเคสมันสวยอะมันก็ต้องเลือกได้อย่างเสียอย่างเนาะ แต่ฟิล์มไปติดมาตั้ง 290 แล้วมาโดนเคสดันแบบเนี้ย ก็คือไม่ชอบเลยจอโค้งในเรื่องของ 1. ติดฟิล์มราคาสูง แล้วก็ฟิล์มมีโอกาสที่จะโดนเคสดันได้เพราะว่าเป็นจอโค้งนะคะ แล้วก็ข้อ 3 ก็คือมือลั่นโดนขอบจอบ่อยๆเนาะ ถ้าเราไม่ใส่เคสเลยอะไรเงี้ย ก็เป็นข้อพิจารณาเล็กๆน้อยๆนะคะ ข้อพิจารณาที่แบบใหญ่หลวงสุดของรุ่นนี้ก็คือแบตเตอรี่นะคะ ที่แบบไม่สามารถที่จะอยู่ได้ครบวันแล้ว เพราะมันออกมาหลายปีมาก อันนี้คือเล่นได้ 2-3 ชั่วโมง เราก็มองว่า มันอึ้งแล้วนะ เพราะเราใช้เป็นเครื่องสำรองนะคะ ส่วนเครื่องที่เราได้มาก็คือความจุ 512 กิกเลย ซึ่งเราไม่เคยใช้ความจุเยอะขนาดนี้มาก่อน ส่วนตัวเรามองว่ามันเหลือเฟือมาก มันเป็นความจุที่ Amazing มาก เฮ้ย มันออกมาหลายปีแล้ว แต่เราได้แบบความจุท็อปสุดของรุ่นนี้มาใช้เลยนะคะ ก็ไม่รู้จะใช้อะไรเหมือนกัน ก็คือ ความจุเหลือเยอะมาก ดีไซน์รอบเครื่องก็คือดูดีทุกอย่างเลยเนาะ แทบจะไม่มีอะไรต้องติเลยนะคะ ใครที่จะลองซื้อมาเล่นนะคะ มือสองก็ลองดูเนาะ สวยจริงๆนะคะ ด้านหลังก็ เป็นกระจกแบบนี้งานประกอบอะไรทุกอย่างคือดีมาก แถมจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือที่ Note 10 Plus ไม่มี นั่นก็คือพอร์ตเชื่อมต่อ 3.5 นะคะ เอาไว้ต่อหูฟังต่อไมค์อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งรุ่นใหม่ๆแทบจะไม่มีแล้วนะ แถมตัวนี้ยังสามารถที่จะใส่ USB card นะคะ เพิ่มความจุได้นะ แต่ เผอิญได้เครื่องที่แบบ 512 มาไง ก็ไม่รู้จะใส่ไปทำไม บางคนบอกว่ารุ่นนี้น้องสแกนลายนิ้วมือช้า ไม่จริงนะ มันเร็วมากสำหรับเราอะ แล้วเรางงอีกอย่างหนึ่งคือสแกนจ่ายเงินในแอปธนาคารนะคะ เรารู้สึกว่าตัวเนี้ยทำไมทำได้เร็วกว่า S23 FE ที่เราเคยใช้ไปก่อนเนี่ย อันนั้นคือต้องรอสักพักให้มันโหลดนะ กว่าจะจ่ายเงินได้คือหงุดหงิดมาก จนตอนนั้นเราได้แบบทำคลิปรีวิวคอมเมนต์ไปในเรื่องนี้เหมือนกัน แต่พอเรามาใช้ตัวนี้นะคะ ลองเข้าแอปธนาคารแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสแกนได้เร็วขึ้นนะ มันไม่เหมือนกับรุ่นนั้นเลย งง อันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ หรือว่าเราชิน มากขึ้นก็ไม่แน่ใจนะคะ มาสรุปเลยแล้วกันว่า Samsung Galaxy S10 Plus ยังน่าใช้ไหมในปี 2024 หลังจากที่ได้ลองทดลองใช้งานจริงๆจังๆเลยนะ ถอดซิมย้ายมาเครื่องนี้ย้ายไลน์ย้ายแบบทุกสิ่งทุกอย่างแอปธนาคารมาลองใช้ก็คือ แกมันสามารถที่จะใช้เป็นเครื่องหลักได้เลย สบายๆเลยนะคะ ใครที่แบบไม่ได้ต้องเดินทางไป ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศบ่อยๆ สามารถที่จะใช้งานอยู่ประจำในออฟฟิศในบ้านในอะไรที่แบบมีที่ชาร์จแบตง่ายๆนะคะ ไม่ต้องพึ่งพาพวก power bank หรือว่า ชาร์จไร้สายที่ต้องพกพาตลอดตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากนะคะ สามารถที่จะแบบเสียบไป เล่นไปก็ได้ เครื่องก็จะมีอุ่นๆมาก แต่เราก็ ไม่ได้มาพะวงในเรื่องของแบตเสื่อมเนาะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือสองเนาะ เราจะซื้อมาใช้งานแบบ โหดๆก็ได้นะคะ ไปออฟฟิศก็เสียบแบต สลับกับเครื่องหลักแป๊บเดียวนะคะ ก็ได้เล่นแล้ว แล้วก็ ใช้ไปใช้มารู้สึกว่าชาร์จแบตเต็มเร็วเหมือนกันนะคะ อันนี้ ก็ตอบโจทย์ดีนะคะ ดีไซน์ก็สวยถือแล้วมันเข้ามือมากๆ มันเล็ก มันน้ำหนักเบานะคะ หน้าจอพอดีพอดีกล้องก็ใช้งานได้จริงนะคะ กล้องและวิดีโอยังไว้ใจได้มากๆเนาะ คือไปลองถ่ายมาหลายๆ มุมหลายๆ สภาวะแสงแล้วเราชอบมาก วิดีโอยังแบบทำงานได้ดีอยู่เลยอะแล้วกล้องเลนส์ซูมของเขาที่มีมาให้ 2 เท่าอะ ก็ไม่มีจุดดำนะคะ ไม่มีรา ไม่มีฝ้าเหมือนทาง iPhone รุ่นใหม่ๆนะ ซึ่งทุกวันนี้ iPhone เป็นอะไรไปไม่รู้เนาะ กล้องตั้งแต่ 13 อ่ะ 12 Pro Max ขึ้นมาเลย จะเป็นราเป็นฝ้าจุดดำๆอะเยอะมาก อันนี้คือไปซื้อเครื่องมือสองคือหงุดหงิดเลย แต่ Samsung เรายังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ งานวิดีโอไว้ใจได้ ถ่ายได้ถึง 4K 60 เฟรมเลย มี Super Steady กันสั่นมาให้นะคะ มีโหมด Portrait Video มาให้ด้วยนะ อันนี้คือฟังก์ชันการใช้งานกล้องและวิดีโอคือครบครันมากๆนะคะ แม้ว่าจะออกมาหลายปีแล้วเนาะ ถ้าใครลองซื้อมาใช้ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รุ่นนี้ กล้องมีมาให้ถึง 3 เลนส์เลยนะคะ แล้วตัวนี้เซ็นเซอร์มันไม่ใหญ่มาก ทำให้เราสามารถที่จะเข้าใกล้วัตถุได้หรือถ่ายเป็นรูปในลักษณะคล้าย macro ออกมาได้นะคะ แล้วก็กล้องหน้ามี auto focus ด้วย ตรงนี้คือโหดมากนะคะ เราสามารถที่จะยื่นสิ่งของ preview เข้าไปใกล้ๆกล้องได้ ใครที่แบบทำงานไลฟ์ขายของออนไลน์อะไรเงี้ย แล้วก็สามารถที่จะชาร์จไปไลฟ์สดไปอยู่ที่ออฟฟิศอะไรเงี้ย ตัวนี้ก็น่าซื้อนะคะ เราเหมือนเคยเห็นแม่ค้าออนไลน์หลาย ๆ ท่านใช้รุ่นนี้อยู่เลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องที่แบบใช้สำรองในการไลฟ์ขายของทำมาหากินได้ดีๆ เครื่องหนึ่งเลยนะคะ YouTube ก็ไม่ได้มีปัญหาดูคอนเทนต์
เรื่องแรกเรามาคุยเรื่องดีไซน์รอบเครื่องก่อนแล้วกันนะครับผมตัวนะครับ 16 Pro Max
เนี่ยเราจะขยายมันก็ไม่ได้ดูน่าเกลียด มันก็เต็มจอดี
เท่าไหร่
อาจจะมีหงุดหงิดในเรื่องของขอบจอบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันก็
ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าในรุ่นธรรมดา ครับอย่างไรก็ดี 16 Pro
ยังดูได้ค่ะดูคอนเทนต์ได้เต็มตาแล้วสีสันหน้าจอคือ
จะมีความแข็งแรงมากกว่าในการป้องกันการพังนะครับผมในทางทฤษฎีนะครับก็ไม่
โอ้โหงดงามมากยิ่งถ้าเราไม่เปิดโหมดถนอมสายตานะคะ
นะครับผมและ2ตัวนี้จะเป็น กัน แต่ในแง่นี้
ตัวนั้นก็คือ
คือใน iPhone 16 Pro
อาจจะต้องรับแสงสีฟ้าแต่แบบ
มันจะมีการต่างกัน
ได้คอนเทนต์ที่สวยสดงดงามนะคะ ใช้งานกลางแจ้งก็ดีด้วยเนาะ ลืมแล้วว่าความสว่างกี่นิต แต่ว่ามันใช้งานกลางแจ้งได้ค่อนข้างที่จะดี ใครที่แบบอยากติดตาม IG เราก็อันนี้เลยนะคะ เข้ามาติดตามได้นะ แต่ตัวนี้จะไม่ค่อยได้ลงแบบเกี่ยวกับงานรีวิวเท่าไหร่นะคะ เกี่ยวกับการทำช่องไม่ค่อยได้ลงเลย ลงแต่แบบเซ็กซี่ขายขำไปวันๆลงรูปตัวเองนะคะ คลิปนี้ก็มาสรุปให้ดูประมาณนี้นะคะ หลังจากที่ได้ลองใช้งานจริงเนาะ สรุปก็คือ Samsung Galaxy S10 Plus ก็คือใช้งานดีใช้งานอึ้งทำให้เราว้าวอีกรุ่นเลยนะคะ รองจาก Note 10 Plus ถ้าเลือก 2 รุ่นเนาะระหว่าง S10 Plus กับ Note 10 Plus ก็ให้ไปเลือก Note 10 ดีกว่านะคะ เพราะว่ามีปากกาด้วยได้จอใหญ่ได้แบตที่ยังอึดกว่านี้นะคะ แต่ตัวนั้นก็ที่เราเจอปัญหาก็คือฝาหลังของ Note 10 Plus อะหลุดเยอะมาก อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันแต่เผอิญว่าอยู่ที่ว่าเราจะได้เครื่องดีไม่ดีแค่นั้นแหละ แต่ถ้าใครอยากได้รูหูฟัง 3.5 มิลก็มารุ่นนี้นะจ๊ะทุกคน เห็นไหม มีรูหูฟังมาให้ด้วย คลิปนี้ก็ลาเท่านี้นะคะ ก็มาเล่าคร่าวๆให้ทุกคนฟังเนาะว่าหลังจากใช้งานเป็นยังไงบ้าง ลาไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ